ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok Online นะช่องตั้มสองเก้าเช่นเคยครับผมวันนี้นะมีเสียง request จากเพื่อนๆนะในไลฟ์สด stream นะฮะก็ อยากดูการรีวิวของบีของตั้มสองสามสองเก้านะครับว่าอัพยังไงของสวมใส่ยังไงนู่นนี่นั่นนะคือเห็นแบบคือทุกครั้งที่ผมลงดันเนี่ยก็จะเห็นบีของผมเนี่ยคอยซับตลอดคอยแบบนู่นนี่นั่นบางทีก็เอาไปลงดันด้วยก็มีนะ ซึ่งก็เกิดความสงสัยของ เอ่อเพื่อนๆบางคนนะที่บอกว่าเอออยากให้แบบมารีวิวของบีบ้างนะครับว่า เออไอพวกแบบสายซับอย่างเงี้ยนะครับมันต้องแบบทำประมาณไหนของประมาณไหนการอัพการอัพ status ยังไงอัพ skill ยังไงอะไรเงี้ยครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบีของผมเนี่ยบีตัวเนี้ยที่เพื่อนๆเอ่อยุคก่อนๆเนี่ยก็จะรู้ว่าบีตัวเนี้ยเคยเดิน quest ป้ายก็คือเคยวิ่งนะเคยวิ่ง quest ป้ายฟรีนะครับบีตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบมีหน้าที่คอยวิ่งคอยวิ่งให้อะไรเงี้ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมแบบวิ่งวิ่งป้ายฟรีเป็นเดือนๆนะนะเออช่วงนั้นก็คนกลุ่มคนกลุ่มนั้นก็เกิดใครทันก็ช่วยกดไลค์คอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยว่าทันนะครับเออไปเดิน quest ป้ายฟรีกับตั้มสองเก้าวันนี้เดี๋ยวมารีวิวของบีกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็การอัพ skill ยังไงอัพ status ยังไงครับตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆได้เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ขอดื่นนะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะเป็นพวกบีบีตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าบีตัวนี้ไม่ผ่านไฮคาร์ดนะครับผมปั้นเอาไว้เพื่อคอย support ตัวละคร ไอ ดี หลักของเราเท่านั้นนะครับไม่มีหน้าที่อะไรเลยนอกจากคอยซับอะนะคอย เอ บี คอยแบบ warp นู่นนี่นั่นให้อะไรเงี้ยครับก็จะเพื่อความสะดวกสบายในการเล่นเกมเนาะเราก็ควรที่จะมีบี ไอ ดี สำรองไว้สักคนละหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี สำรองนะเลเวลของบีนะครับเลเวลของบีตอนนี้อยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับยังไม่ตันนะก็เหลืออีกไม่กี่เวลก็ก็จะตันแล้วล่ะแต่ก็ เราก็เราก็ขี้เกียจไปเก็บเวลแล้วนะเราก็เลยแบบ ตันอยู่แค่นี้ก่อนนะครับผมนะส่วน job ก็หกสิบนะครับบีตัวนี้ไม่ผ่านไฮคาร์ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูของสวมใส่ก่อนไหมนะครับของสวมใส่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นของแบบเดิมๆหมดเลยนะครับของที่แจกมาตอนเลเวลร้อยนะครับแล้วก็กระดงกระทาก็ใส่แบบเดิมเลยนะครับ ที่ผมเน้นในการไล่นะอ่ะในการไล่ skill นะบางคน อ่ะเราลดไล่นะครับแล้วเราก็กดไล่ skill ครับมันจะไวใช่ไหมครับอ่ะนี่ครับมันจะกดไวขึ้นใช่ปะการไล่ skill มันจะไวใช่ไหมนี่ครับ หลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมบีไล่ไวจังครับนู่นนี่นั่นนะครับผมนะส่วนหนึ่งนะฮะมามาจากการอัพ status นะฮะควบคู่ไปเลยนะฮะ status ของบีสายซับเนี่ยแหละนะครับก็เอาแบบกระอินให้สุดเลยก็ได้ครับร้อยร้อยสามสิบเลยก็ได้นะครับมันจะได้ไล่ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนที่จะทำให้ไล่ไวอีกนิดนึงครับก็คือ ส่วนรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยลด cast time ลงนะฮะตรงนี้นะ ศูนย์จุดห้า นะครับก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะฮะใส่คู่กับนะใส่คู่กับมัฟหนอนนะอันนี้ก็จะช่วยลดอีกนะครับผมนะ มัฟหนอนเนี่ยก็มี dex นะครับมี dex นะครับ มี dex ด้วยนะครับทำให้เราแบบไล่ได้เร็วขึ้นนะฮะอันนี้ก็ออฟเป็นพวก dex นะครับ อ่ะก็ตอนนี้คือของบีเนี่ยมันก็ทำได้แบบเยอะแยะมากมายแล้วก็คือสามารถแบบ ใส่ของที่มันดีกว่านี้ได้เยอะเออส่วน ส่วนประดับนะเนี่ยก็ สามารถไปหาใส่ได้นะฮะที่ไปหาประดับกิฟเฟนตอนนี้ก็มีออฟส่วนดันกิฟเฟนเมจิกทัวร์เมนต์ก็สามารถเอาประดับนั้นมาใส่ได้เพื่อในการลดไล่นู่นนี่นั่นนะฮะ ของสวมใส่ก็ไม่มีอะไรเลยครับส่วน Shadow ก็ไม่มีอะไรครับ หัวก็เป็นเพิ่ม dex นะฮะเพิ่ม dex อ่าเพิ่ม dex นะครับเน้นไปทางพวก dex เยอะนะครับตรงนี้ก็เป็นคอร์สฟ้าฟรีครับไม่มีอะไรครับ ตัวบี ของตั้มสองเก้าเนี่ยไม่มีอะไรเลยจริงๆนะผมนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับผมนะก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ออเตตัสสองนะครับ ช่วยได้แหละนะช่วยได้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นพวกวิดเด็กอะไรเงี้ยครับใส่ซีโรมนะฮะ เออแล้วก็เอ่ออันนี้เขาเรียกว่า แหวนนะฮะแหวนนี้คือลดระยะเวลาในการไล่ skill สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม skill delay อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถามว่าถ้าถอดออกไปมีผลกับความเร็วไหมผมว่ามันก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วครับ อ่านิดนึงนะช้านิดนึงนะครับพอเราใส่ไป อ่ะมันก็จะพอกันนะมองด้วยตาเนี่ยแทบจะมองไม่ออกเลยครับนะ มองด้วยตานี่ไม่ค่อยออกเลยนะครับก็ถือว่าเร็วประมาณนึงแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วน skill มั่งนะอันนี้ก็จบไปเรื่อง status ของสวมใส่นะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับก็ของแบบพื้นๆเลยนะครับหาซื้อกันได้ในพรเทล่านะครับ อ่า บีตัวนี้ไม่ผ่าน high class เพราะฉะนั้นจะไม่มี skill บาง skill นะที่เพื่อนๆใช้กันนะครับผมนะคลาสแรกก็ให้เพื่อนๆดูได้เลยครับผมก็อัพประมาณนี้ได้เลยนะครับ อัพหลักๆก็อัพได้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนใน class high class อันเนี้ย เราไม่ได้ผ่านใช่ปะเราก็จะไม่มี skill บาง skill นะฮะแต่เราก็จะมี skill หลักๆนะเส้นชงแก้วนะฮะ safety wall อะไรเงี้ยก็จะมี เขาเรียกอะไรมี skill หลักๆนะฮะ อันนี้ก็เป็น skill ที่แบบว่าวางกับพื้นนะให้เพื่อนๆเดินมาเหยียบได้นะครับอันนี้นะครับ เพิ่ม เอ ที เค อะไรเงี้ย ก็อัพประมาณเนี้ยลงลงลงเล็กอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็อัพไปนะประมาณนี้ก็ไม่ต้องแบบว่าซีเรียสอะไรมากนะส่วนคลาสสามนะ คลาสสามก็จะมี skill หมู่หลายๆ skill นะฮะเออเราก็สามารถดูได้เลยนะตามตามนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะอัพตามผมก็ได้นะครับ อัพตามผมนี่ก็สามารถที่จะเล่นได้ง่ายแหละครับผมนะเออมีอัพเจาะสักเท่าไหร่อะเวลห้าก็ได้ครับไปลดอย่างอื่นลงก็ได้นะครับ เพิ่มเกาะเลเวลเก้าก็จะกันได้ทั้งหมดสิบห้าครั้งอะไรเงี้ยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นของสวมใส่ของ skill ของบินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ เออ แต่หวังว่าเพื่อนๆนะคงจะ มีเทคนิคในการอัพแตกต่างกันไปแหละนะว่าบีส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไป warp มั่งคอย เอ บี คอยเก็บเวลเงี้ยไว้เดินตามอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็จะมีเทคนิคในการอัพ แตกต่างกันไปนะฮะ แต่นี้ก็มาบอกนะครับ <laughs> ว่าหายสงสัยของเพื่อนๆบางกลุ่มนะที่บอกเอ๊ะ บีของ ตั้มสองสามเก้าเนี่ยคืออัพยังไงสักของสวมใส่ยังไงต้องโหดไหมต้องเยอะไหมแต่จริงๆแล้วไม่ครับผมของเนี่ยธรรมดาพื้นๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายแบบไม่มีงบแบบงบน้อยงบปานกลางเนี่ยก็คือก็ใช้ได้นะของแทบ ของบางอย่างเป็นของฟรีด้วยซ้ำไปนะฮะ เออ ก็สามารถที่จะ ลอกเลียนแบบได้ครับเอาไว้เป็นแนวทางนะในการเล่นนะครับของ Arch Bishop นะในการใส่ซับนะลงดงลงดันอย่างเงี้ยก็จะเปิดตัวนี้ทิ้งไว้คอย warp คอย เอ บี ให้นะก็จะ เพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นมากขึ้นนะครับผมนะ ก็บีตัวนี้ถามว่าอยู่กับผมมานานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อยู่มาตั้งแต่สมัยเล่นแรกๆเลยนะฮะจนตอนนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบกว่าแล้วครับก็ ถ้ามีเวลาว่างก็ควรที่จะปั้นไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าบีสายซับนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จำเป็นนะฮะ ไว้ในอนาคตเผื่อเราไปเก็บเวลอะไรเงี้ยครับก็สามารถเอาไปลงดันได้ด้วยนะครับ เออ อ่ะส่วนคำถามนะฮะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะครับผมนะที่ ไม่เข้าใจหรือว่ายังงงๆอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ การ์ดก็ใส่ทั่วๆไปได้เลยนะอันนี้ก็ใส่เป็นพวก voting พวกอะไรเงี้ยครับก็หาใส่ไปนะฮะ เออรองเท้าก็ใส่เป็นไฟล็อกอะไรเงี้ยครับ นับหนอนก็ตันนะครับผมนะ ซีลอมใส่นี้ไปครับเด็กสาม เอาเตตัสสองฟรีแต่จริงๆแล้วส่วนอาวุธมันก็หาทำได้อีกเยอะนะครับของสวมใส่ไม่มีอะไรเลยนะครับเอาไว้คอย buff อย่างเดียวนะฮะ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็มาหายข้อสงสัยสำหรับเพื่อนๆนะการอัพ status ก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับผมนะ อัพตามนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าใครจะมีอยากจะอัพอย่างอื่นก็อัพได้นะอัพอย่างอื่นก็อัพได้นะครับผม เออส่วนใครจะไปเล่นอันนี้ก็สามารถเล่นได้ฮะอะโดมัสก็เป็นบีที่สาย damage นะครับผมนะแต่อันนั้นเนี่ยเอาไว้ให้คนที่เขามีความรู้มาอธิบายให้เพื่อนๆดีกว่านะจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องไปนะครับผมนะ อ่ะนะครับผมนะก็วันนี้ก็จบแล้วนิดนึงนะครับผมนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมา เปิดไอ้ตรงนี้ให้ดูนะครับก็คือ ยา buff นะเยอะมากนะครับผมนะบีเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะครับผม ยา buff บีเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แบบเล่นกิจกรรมต่างๆที่ทางทีมงานเขาจัดมาก็เล่นกิจกรรมก็มียา buff มหาศาลครับผมบีตัวนี้นะ อ่านี่ก็เป็นพวกคลังเขาเรียกว่าคลังคลังแสงของบีนะฮะของทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเดวไม่ได้นะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะเสียนิดนึงนะครับผมนะแทนที่จะเดลไปใช้ได้นะฮะแต่ก็กลับเดลไม่ได้นะครับผมไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ครับผม เขามีของดีๆเยอะแยะมากมายครับยาบิตัวนี้ก็มียาบับเยอะมากนะครับผมนะ แล้วก็มีคูณร้อยด้วยนะฮะห้าเล่มนะครับผมนะมียาเลือดเด็กห้าสิบเก้าขวดนะครับผมนะ หกสิบกว่าด้วยนะรวมอันนี้อีกนะ <laughs> นี่รวมอันนี้ด้วยหกสิบสองขวดนะยาเลือดเรดิกนะครับผมนะ สารพัดเลยครับมีคูณด้วยห้าสิบด้วยนะครับผมนะเอออันนี้ก็จะเป็นคลังของบินะฮะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับอันนี้ก็ของไม่มีอะไรแล้วนี่ประมาณนี้ เออ เอาไว้โชว์นิดหนึ่งนะฮะคลังบิของ เยอะมากยาบัฟนะฮะผมนะ